ดรเอเป็นไงบ้างเป็นคนไงบ้าง
อารมณ์ดี
น่ารักไหม
<laughs> ครับ แต่อยากให้มีทางลอดอ่ะเด็กข้ามสะพานลอยลำบากใช่ไหม ผมขอสะพานลอยให้เลิศปัญญาได้แล้วยังไงเดี๋ยวผมมาลองคุยกับทางผอ.ดีกล่องเท่าไหร่ครับ
กล่องละ50ค่ะ
ทำเอง homemade นะฮะ
Homemade homemade
50 เพื่อนมาดี เอาไปกินเลยแม่อะแม่ไปไหนอ่ะ
แม่อยู่บ้านครับ
หรอ อ๋อ
คุยก่อนนะ
บอกพี่เอฝากพี่เอานี่ให้แม่เลยนะ
หลังจากเดินตลาดแล้วดรเอครับได้แล้วมาเนี่ย
ก็มีมะยงชิดครับโอ้ยเยอะๆเลยมีเยอะวันนี้เอาไปเก็บที่รถนี่ครับเป็นอาหาร homemade ครับจากอำเภอสัตหีบ
ฮะ อ้าว พี่ สมประสงค์ได้ไหน
เยอะแยะเลยน้ำดื่มปลาทู นี่
ฮะ
สังเกตไหมครับจะเป็น homemade ทำเองตรงไหนและทำสดด้วย
ใช่ ครับแล้วราคาก็ไม่แพง
ใช่ครับ ผักที่เก็บเองกำละ10 บาทและกำเท่านี้
อ่าใช่
ใช่ครับ
ยายเขาเก็บมาเอง
ใช่ครับ
เก็บเองขายเอง
ก็เหมือนเราให้ชาวบ้านเขามีที่ทำมาหากินด้วย
ครับ
ใช่ครับทางต้องขอบคุณทางตลาด700 ไร่ด้วย
การนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งที่สร้างเศรษฐกิจให้กับคนสัตหีบเพราะว่าตรงที่สสเริ่มตรงนี้ทำให้คนติดตลาดตรงนี้มากขึ้นเพราะเราได้จะมาช้อปปิ้งแล้วเรายังมาฟังเพลงด้วย
ใช่ ครับ ครับ
มาทานอาหารด้วย
ใช่มีหลากหลายมาก
ก็อยาก มีหลากหลายครับนอกจากคนพื้นที่เรานักท่องเที่ยวก็มาด้วย
อืม ครับ
เราจะมีของทั้งของกินทั้งผักแล้วก็ทำกับข้าวเยอะแยะเลยครับพี่
อ่ะ ครับนะเดินเพลินสนุกสนาน
ใช่ครับ
อิ่มท้องอิ่มใจ
ที่สำคัญเราเดินพบกับพี่น้องประชาชน
อ่า ครับ
เราได้เขารอข้อร้องเรียนด้วยเห็นไหมครับ
ได้ด้วยนะ
เนี่ยล่าสุดก็ได้ข้อร้องเรียนจากเดี๋ยวได้สะพานลอยของโรงเรียนมารีวิทย์
อ่า
จะได้ทางข้าม
ครับ
ครับใช่แล้วมีอีกเรื่องข้อร้องเรียนครับ
อ่า
น้ำไม่ไหลอย่างเงี้ยครับ
ครับ มีโอกาสได้เจอกัน
น้ำขุ่น ใช่ครับอันนี้เราได้ไม่ต้องผ่านคนกลางเลย
ครับ
เราได้ข้อร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนโดยตรง
ใช่ใช่ใช่เราได้เอเชิญหน่อยครับนะมีโอกาสมาสัตหีบเชิญตลาด700
ได้ครับยังไง
ปี
ครับผมดรเอนะครับผู้แทนราษฎรอำเภอสัตหีบนะครับหรือผู้แทนบ้านๆขอเชิญพี่น้องคนไทยนะครับพี่น้องจากต่างจังหวัดนะครับมาเที่ยวอำเภอสัตหีบของผมนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่เป็น street city มีทั้ง street food street art street sport แล้วก็รวมถึงเราจะใช้ชีวิตแบบว่าท่านมีเงิน 2,000 บาท
ครับ
ท่านอยู่ได้2 วัน1 คืนเลย
อ่า
นะครับชวนเพื่อนๆมาก็ใช้5 คนแค่10,000เดียวเอง
ครับ
ยังไงเรียนเชิญพี่น้องประชาชนคนไทยมาเที่ยวอำเภอสัตหีบของเรานะครับต้องเที่ยวทุกคนนะครับมาเที่ยวสัตหีบแล้วที่สำคัญเห็นไหมว่าพ่อค้าแม่ค้าที่นี่ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคน
อ่า ครับ
เรามีความมีเขาเป็นยิ้มสยาม
ครับ
เรามียิ้มสยามยิ้มสัตหีบวันนี้ขอเชิญขอบคุณมากเลยนะครับ